อันนี้ก็ขอตั้งเป็นข้อสังเกตเฉยๆหลังจากที่มีการไปร้องเรื่องการถือหุ้น ไอ ที วี ของ คุณพิธาเนี่ย ขณะนี้เนี่ยการกลับเป็นว่า บรรดาผู้ไปร้องเรียนทั้งหลายเนี่ย บอกให้กกต.ดำเนินการเรื่องนี้อย่างช้าๆไม่เร็ว
อืม ครับ
เอออันนี้ก็แปลก แปลกในแง่ว่า เร็วช้านี่มันจะเกี่ยวข้อง กับการรับรองก็ส่วนหนึ่ง รับรองสสนะ และเร็วช้าที่ว่าเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการ ประชุมรัฐสภา แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการ
เลือกนายก
เลือกนายกรัฐมนตรี
อืม
นะ กกต.อาจจะยังไม่จบ คงพยายามจะคำนวณให้พอดีว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนี้ไว้พิจารณา ก่อนการจะลงมติ เลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย แล้ว ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรประมาณนี้นะ
อืม
อันนี้ก็คิดแบบคนขี้สงสัยแต่ว่า ก็สงได้ใส่ได้นะแต่มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่ง